มาถักดอกไม้ คือดอกอันเก่าที่ถักไปแบบนี้นะ มีคนบอกว่ามันถักแล้วมันใหญ่ไป ก็เลยถ้าใครชอบแบบนี้ก็ถักแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ลงคลิปไปแล้ว แต่พูดถึงว่ามันสวยไหมอ่ะ มันจะไม่ค่อยสวย หรือมันไม่สวยเลย เพราะว่ามันเป็นไหมเส้นใหญ่นะคะ เดี๋ยวใช้ไหมพรม5พายนะคะ ตัวนี้ 5พาย เข็ม 1.6 นะคะ 1.5 หรือ 1.6 เดี๋ยวเราจะทำสองชั้น ทำ2ชั้นนะคะ ชั้นหนึ่ง 5 กีบ ชั้นหนึ่ง 4 กีบ